ณเดชน์ คูกิมิยะประกาศเลื่อนงานแต่งญาญ่าแบบไม่มีกำหนด งานนี้ทำเอาทุกคนเอ๊ะ ล่าสุดหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะได้มาเปิดใจ ผ่านทางงานบอลช่องสาม ซึ่งงานนี้เป็นการสัมภาษณ์เดี่ยวกับนักข่าวช่องต่างๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหนุ่มณเดชน์เองก็ได้มาเคลียร์ข่าวที่ไม่ได้ไปร่วมงานวันเกิดของสาวญาญ่า อุรัสยาที่ผ่านมา ซึ่งหนุ่มณเดชน์ได้บอกว่าได้ไปเซอร์ไพรส์ก่อนหน้านี้ รวมไปถึงการประกาศเลื่อนงานแต่งกับสาวญาญ่าแบบไม่มีกำหนด ซึ่งทำเอาทุกคนต่างเอ๊ะกับการสัมภาษณ์ของหนุ่มณเดชน์ไม่มีหยุด เพราะทำเอาคิดถึงคู่จิ้นในตำนานก่อนหน้านี้ อย่างหนุ่มและแหม่ม ซึ่งทำเอาทุกคนก็บอกว่าคงจะคล้ายกันว่าเป็นแค่คู่จิ้นหรือเปล่า แต่สุดท้ายแฟนคลับเองก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสาวยาย่าและหนุ่มณเดชน์ในความรักครั้งนี้ ซึ่งมั่นใจว่าถ้าเป็นเรื่องจริง ยังไงความรักก็ต้องเบ่งบาน และทำให้ทั้งคู่ได้มีงานและมีฤกษ์แต่งอย่างแน่นอน แต่การเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนด ไม่มีจุดหมายแบบนี้แฟนคลับเองก็ใจคอไม่ค่อยดีเลยนะคะหนุ่มณเดชน์ขา เราเป็นผู้ชายเราก็ต้องมีความชัดเจนให้กับฝ่ายหญิงบ้างก็ดีค่ะ แถมวันสำคัญต่างๆก็ควรจะอยู่เคียงข้าง เหมือนที่หนุ่มหมากปริญอยู่เคียงข้างสาวคิมเบอร์รี่ หรือหนุ่มเจมมาอยู่ข้างๆสาวพายจับมือกัน คงจะเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ ถ้าแบบนี้ยิ่งทำเอาคนที่คิดไม่ดีกับคู่นี้ยิ่งมาถล่มนั่นเองค่ะ ยังไงก็ขอให้ณเดชน์เอง ช่วยชัดเจนกับสาวยาย่าทีแฟนคลับ ชักใจคอไม่ดีแล้ว เป็นกำลังใจให้กับสาวยาย่าเสมอขอขอบคุณญาญ่าอุรัสยาและณเดชน์คูกิมิยะ สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า